อัปเดตกันหน่อยนะครับสำหรับ XMAX Forza มือ 2 มีให้เลือกครบจบที่เดียวเลยสต็อกร้านเราตอนนี้นะครับมากกว่า 60 คันนะครับมีรุ่นอะไรบ้างมาดูเลย All New Forza 350 ตัว gen ใหม่เนี่ยเรามีให้เลือก 25 คัน สีทอง สีเทา สีเหลือง สีดำ สีบรอนซ์เงิน สีน้ำเงิน หรือว่าจะเป็นสีแดง แล้วบอกงี้ว่าออกรถเริ่มต้นใช้เงิน 9,900 บาทนะครับอย่างเช่นคันนี้เลยนะครับแล้วผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาท 5 ปี ของแต่งมูลค่ามากกว่า 50,000 บาทผ้าคาร์บอนลายสีหน้าซิ่งเบิกใหม่ทางร้านเรา BC คาร์บอนถ้าลูกค้ามาแต่งกับเรา 8,900 บาทแล้วทำยังไงแล้วไฟหน้าในโคมนี่อีก 5,900 บาท คันนี้ปี 24 แท้ ไมล์อยู่ที่ 14,000 กิโล เครื่องข้างเดิมทุกคัน รถทำเครื่องไม่ต้องทักมาเราไม่ซื้อนะครับ ราคาเงินสดเนี่ย 199,000 ล้อนะครับ เป็นล้อ powder coat เกรดพรีเมียม ได้ยางใหม่หน้าหลังด้วย ด้านหลังคันนี้ก็จะมากับท่อเทียทูเบิกใหม่ทุกคัน ใบละเป็นหมื่นเราใส่ให้เลยนะครับ จัดทรงให้แล้วโหลดหน้าโหลดหลังพร้อมซิ่งเลย ตัว gen เก่านะครับ ก็จะมีปี2020 คันนี้ราคา 165,000 ออกรถ0บาทได้อะไรบ้างนี่หน้าซิ่งคาร์บอนได้ทั้งหมดอย่างนี้เลย ชุดสีเป็นสีเกรดพรีเมียมนะครับ แล้วก็จะมีล้อนะครับพร้อมยางเบิกให้ใหม่ หรือว่าจะมาสีเทาโทนน้ำเงินก็มีให้เลือก XMAX นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเก่าหรือตัวใหม่ ตอนนี้โปรโมชั่นร้านเราออกรถกำเงินมา0บาทเลยทำเรื่องจัดไฟแนนซ์ 3,000 บาท วันที่เรื่องผ่านจัดไฟแนนซ์แล้วเนี่ยรับรถโอนคืนทันที 3,000 บาท ก็คือเท่ากับลูกค้าไม่ต้องเสียอะไรสักบาท ของแต่งอยากจะแต่งเพิ่มอะไรตรงไหน สต็อกดูของแต่งเราแน่นๆอย่างนี้ จะเพิ่มเติมอะไรตรงไหน สต็อกเรามีพร้อมนะครับไม่ต้องไปที่อื่นเลย ฝากไว้ด้วยสำหรับ XMAX Forza มือ 2 ร้าน Bancha.Superbike ที่เดียวมีให้เลือกเยอะที่สุดในไทยแล้ว การันตีได้เลย ร้านเรานะครับอยู่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมติดกับศาลากลางจังหวัดปทุมนะครับเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดตั้งแต่11โมงถึง2ทุ่มช่องทางติดต่อเดี๋ยวเราขึ้นลิงก์หน้าโปรไฟล์นี้เลยนะมีทุกอย่างที่ลูกค้าต้องการกดไปเลย วันนี้ Bancha.Superbike กับตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ